3-4 ปีอ่ะองค์เนี้ยกว่าจะได้มา
โอ้โห
คื อวันหนึ่งแกใจอ่อนก็ยอมปล่อย
ครับ
ผมก็เลยได้
แล้วสวยงามครับมีเนื้อดำ
คือ
มีเนื้อเทาไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็
อันนี้คือเนื้อผงครับ
เนื้อผง
เนื้อผงพุทธคุณ
อ่า
คือเนื้อผงเนี่ยก็สร้างมา1,000 องค์
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อสีดำนี่ผมไม่แน่ใจเลยจำนวนแต่ว่าเท่าที่รู้นี่มีไม่เยอะเพราะว่าเราก็ตามดูมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็รู้ว่าแต่ละ คนที่มีใครบ้างคือสามารถรู้ว่ามีใครมีบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ใช่ครับตอนนี้ที่ผมเห็นมาก็ประมาณ4
ถือว่า
องค์
ครับแล้วก็อยู่นี่สี่องค์เลยเหรอครับ
ครับ โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ดีสิครับมีแค่องค์เดียว
<laughs> แล้วเป็นพระสังกัจจายน์ที่มีเอกลักษณ์นะครับมีความสวยงามนะฮะแล้วก็ตรง
ข้างหลังก็จะเป็นยันเก้ายอด
ท้อง ตรงท้องท่านก็จะมีเหมือนเป็นพระปิดตา
ครับข้างหลังจะเป็น
ตรงสะดือนะฮะ
ใช่เป็นองค์เล็กอีกองค์หนึ่งแล้วข้างหลังก็จะเป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นยันเก้ายอดเขาเรียกว่าสังกัจจายน์หลังยันเก้ายอด
อืม สังกัจจายน์หลังยันเก้ายอด
ครับปี2513
โอ้โห
คือปี2513เนี่ยผมว่าเป็นปีที่มีพระผงที่มีเอกลักษณ์และสวยๆเยอะเหมือนกันนะในสายหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ
ครับ อืม สวยครับแล้วก็สมบูรณ์มากครับที่คุณหมอ
ราคาก็ยังไม่แพงมากพระผงก็ราคาหลักพัน
อันนี้หลัก อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นๆก็ไม่ใช่หลักพัน
ถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็หลักหมื่นละ
ก็หลักหลายหมื่น โอ้อันนั้นหลักหลายหมื่นนะครับแล้วก็บางทีมันไม่มีราคาเพราะมันหาไม่ได้
ครับ อ่าครับ